สวัสดีครับพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องอโณทัยแอบแซบ เพื่อการเรียนรู้นะครับ สวนเศรษฐ สวนเกษตรอินทรีย์บ้านอโณทัยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้เขาทำอะไรกันครับมาดูครับ โอ้ เขาขึ้นแผงโซลาร์เซลล์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหไม่ได้ให้พี่น้องดูได้ได้ดูเลยครับ วิธีการขึ้นครับ อ่าดูท่านประธานทำอะไรอีกครับ ประธานสวัสดีหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ตอนนี้กำลังเหนื่อยอยู่
โอ้กำลังเหนื่อย
สวัสดี พี่น้องต่างๆ
ครับดู พ่อผู้ช่วยทำอะไรครับ
บัดนี้ผมไม่ได้เป็นคนอีกแล้วเลย
อืมโอ้ยพ่อผู้ช่วยได้เนื้อทำอะไรเนาะต้มแซ่บ ซอยจุโอ้ยไม่ใช่ซอยจุแล้วเนี่ยลวกจิ้มแล้วครับ แบบนี้
แซ่บแซ่บ มาเด้อมาเด้อพี่น้อง
อืม อ่าไปดูครับเขาทำอะไรครับ ท่อน้ำ เดินระบบท่อน้ำครับ อ้าว อ๋อตอนนี้มีคนบริจาคน้ำสามแพ็คนะครับ
โอ้โหใครบริจาค
อ๋อคุณเสนอกันลำเองครับ
โอ้เสนอกันทำให้คนที่ไหนครับ
เสนอขอบพระคุณมาก คุณเป็นผู้มีจิตใจที่งดงาม
โอ้
เปี่ยมล้นด้วยคุณธรรม
โอ
เปี่ยมล้นด้วยความมีน้ำใจ
้
ธรรมและจริยธรรม
โอ้ท่านผู้ใหญ่ทำอะไรเนาะเนี่ยท่านผู้ใหญ่เดิน
แต่
ท่อน้ำนะครับเขาเดินท่อน้ำครับสองข้างครับ นี่เป็นถนนซอยกลางนะครับโอ้ท่านประธานอีกคนหนึ่งครับ ครับมาเยี่ยมมาชมได้นะครับสวนเกษตรอินทรีย์บ้านอโณทัยนะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มต้นกันนะครับ อ่าดูนี่ท่านลุงครับท่านลุงมาจากอุบลนะครับโอ้โห นี่ครับไกลมากเลยนะครับเนี่ยมาช่วย ดูครับวิวสวยงามมากเลยครับ ติดถนนครับ ไปซ้ายมือก็เข้าหมู่บ้านครับ ขวามือก็ไปอำเภอนะครับ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ของเราเองนะครับ เป็น ศูนย์เรียนรู้เกษตรอินทรีย์ แบบพอเพียงครับ เอาแนวคิดมาจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าของเราเองนะครับ เพื่อความอยู่ อย่างมั่นคง ยั่งยืน พอเพียงครับ อ๋อเขาทำ
มีหมอลำด้วย
โอ้นี่ครับ ห้องน้ำห้องน้ำครับเขาจะทำตรงนี้เปล่าครับน่าจะใช่ห้องน้ำเนาะ หรือพี่น้องว่าไงครับคอมเมนต์มาได้นะครับ พี่น้องว่าไงก็คอมเมนต์มา โอเคเนาะดูครับต้นมะม่วงครับ
กว่า ยี่สิบ นาย มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพ
โอ้ ไม่ได้ครับฟังเพลงไม่ได้ครับ YouTube <laughs> โดนลิขสิทธิ์นะครับ ดูครับวิวทิวทัศน์สวยงามมากครับ รอบๆข้างเป็นทุ่งนานะครับ
บัญชาผู้บัญชาการสอทต้องเดินทางมาตรวจค้นด้วยตัวเองในเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
อ๋อตรงนี้เป็น อันนี้เขาก็ถมให้มันเป็นดูอันนี้ครับ แล้วก็ ปลูกสับปะรด อ่าถ้าตามตามหมอนะครับตามหมอ หมอทำอะไรครับ
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่โซ่ครับ แต่ว่า
ไม่ใช่ซอนะครับ
เป็นระบบท่อที่ง่ายต่อการรดน้ำ
อ๋อเป็นสามทางครับเข้าเข้าแปลงใช่ไหมครับ
ของแต่ละแปลง มันจะ จะต่อให้หน้าแปลงของใครของมันเลยครับ
โอเคครับ
เอาเลยใครจะ ใช้วิธีการต่อด้วย พี อี และเปิดสปริงเกอร์ทิ้งไว้หยดน้ำหยดทิ้งไว้ทั้งวัน
อืมอืม
ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกลับมาปิดทีเดียวก็ได้ครับ
โอเคครับ
ง่ายมาก
ง่ายครับง่ายง่ายต่อการดูแลเนาะ
โอ้ใช่ใช่
รักษาก็ง่ายดูแลก็ง่ายสะดวกสบายไม่ต้องแบกหาม
ใช่ครับ อันนี้แปลงขนาดนี้สามารถแปลงเขาเรียกว่าแปลงกระทัดรัดเหมาะต่อการทำ ไม่ไม่ไม่พื้นที่ไม่เยอะ แต่สามารถดูแลได้
โอเคครับผม
ง่ายๆ คุณจะปลูกอะไรก็ได้ แต่ขอให้ปลูกผักที่เรากินกันนั่นแหละ
ครับผม
อ้าว นี่ยังไม่ได้ต่อนั่นเลย โอ้ โอเคแล้วประธานผม โดนไปสองเป๊กครับธรรมดา
ท่านประธานโดนท่านประธานโดนไปสองเป๊กครับงอนเลยก็มีงอนครับ
อาจจะใช่ต่อต่อผิดต่อถูกก็ธรรมดาครับ เดี๋ยวคนไปปรับแก้เอา ผมก็บอกได้แค่นี้แล้วครับ
คงเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะเข้าใจ
เข้าใจครับ ทำงานแต่ขยันครับขยันดี เห็นแต่ว่า ต้องมีน้ำ
นะมีมีนิดหน่อยเนาะ
หน่อยใช่ในการ
อ่ะ
การเดิน จริงๆพื้นที่ตรงนี้ห้าไร่สองงานเองครับแต่ว่าซอยๆแล้วได้ถึงสามสิบหกแปลงครับ
ครับ โอ้โหได้เยอะนะครับเนี่ย
เยอะเยอะครับเยอะเยอะมาก
ก็สมาชิกมีลงเยอะไหมครับ
สมาชิกตอนนี้จะบอกตรงๆว่าเกินสามสิบหกอีกเราใช้วิธีการซอยซอยคือเอาคนที่ใจรักมาทำ
อ่า อ๋อใช่ครับใช่ครับเพื่อความยั่งยืนเนาะ
ถูกครับ
ทำแบบคนใจรักจริงๆถ้าคนใจไม่รักก็ทำลวกๆมันก็ไม่ได้ผลเนาะ
ใช่ ใช่ ทำทำไม่ได้หรอกครับแล้วก็รอดูว่าใจรักจริงๆเนี่ยจะถึงขนาดไหนสุดท้ายเรามีสำรองครับไม่ต้องกลัวเพราะมีคนอยากจะเข้าร่วมเยอะ
อ่า โอเค ใช่
แต่บ้านอโณทัยบ้านอื่นก็สนใจและอยากทำจริงๆแต่ว่าใจเย็นๆครับรอดูความยั่งยืนของอโณทัยแล้วคุณจะเห็นภาพอนาคตว่านี่แหละมันเกิดจากความสามัคคีจริง
ใช่ เพื่อความระยะยาวของบุตรหลานเนาะ
ๆถูกครับ
และของชุมชน
โอ้โหนี่คือสินสินทรัพย์แห่งมรดกให้ลูกให้หลาน นี่มันคือเราเห็นถึงนววิถีหรือชีวิตของคนบ้านอโณทัยจริงๆมองว่าพื้นที่ตรงนี้แหละคือแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งแต่ว่าท่องเที่ยวด้วยเชิงสุขภาพ
อ๋อ อ่าครับ
ครับ
โอเคครับ
จริงจริงเรา ระบบน้ำ ไม่ยากครับ เรามีน้ำจากข้างล่างเราขึ้นข้างบน แล้วลงพักไว้เสร็จปุ๊บเราก็กระจายได้กระจายไปใช้ จะพักพักน้ำก่อนครับระบบอินทรีย์ต้องเป็นนี้น้ำสะอาดผักสะอาด
ใช่ครับ นะ ไม่ไม่เอาจากข้างนอกเนาะ
ไม่มี
อันนี้นี่น้ำข้างในโดยตรงเลย
ไม่มีแหล่งน้ำจากธรรมชาติจากข้างนอกลงมารวมเลยครับ ท่านประธานครับมันเหลืออันนี้ต่อไงไม่ได้ต่อหมดเลย
อ่านี่ท่านนี่ท่านประธานนะครับ
ผม
ตัวไหนนะ
นี่เดี๋ยวผมเอาไปต่อเอง
ต่อก๊อกอ่ะก๊อกอ่ะ
ครับ ใช่ใช่
ก๊อกแบบแบบ
ทำไมมันเหลือผมเอามาพอดีอ่ะ มาต่อไงเหลือ
ไหนอะไรมันเหลือ
นี่ เหลือ
ไม่รู้ไอ้ตัวนี้ยังเหลืออันหนึ่งเลยเนี่ย
นี่เห็นไหมล่ะ ไหนไหนเหลือ
ตรงไหนอยู่เนี่ย อ๋อนี่นี่นี่
ตรงไหนเหลือ เออแสดงว่าไม่พอ
โอเคครับพี่น้องครับฝากกดติดตามกดไลค์กด
ครับ
ถ้ามันเหลือก็
แชร์ สำหรับช่องอโณทัยแอบแซบด้วยนะครับ
ทำท่อน้ำต่อ
ต้องใช้สวิงกิ้งไหมเนี่ย
เพื่อความยั่งยืนและมั่นคงครับของสวนเกษตรอินทรีย์บ้านอโนไทยนะครับ
เขาไม่เรียกสปริงกิ้ง เขาเรียกสปริงเกอร์
<laughs> โอ้ โอ้
สวิงเกอร์
เสียระบบน้ำหมดเลยฮะ
โอ้ดูพี่น้อง ดูพี่น้องครับดูท่านประธานพูด
โอ้ต้องใช้
เขา
เสีย
สวิง
ใส่ชื่อ
เลย
กิ้ง
ให้ไหมหนู
อันนี้ก็
โอ้ ผมเสียว
ใส่ชื่อให้ไหม
เขาชื่อให้มาเฉย
เสียวเสียวเสียวหลังหมดเลยเมื่อกี้ต้องใช้สวิงกิ้งนะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เขาเรียกสปริงเกอร์ระบบสปริงเกอร์คือหมุน
เปลี่ยนเปลี่ยน
ครับ
โอเค
เอาเขาตั้ง